คุณยังรอเขาอยู่ใช่ไหม ครูเข้าใจเลยค่ะ แล้วตอนนี้คุณกำลังเปิดโทรศัพท์ดูอยู่ใช่ไหมว่าเขาจะทักมาไหม เขาคิดถึงคุณบ้างไหม เป็นคำถามที่หลอกตัวเองอยู่ใช่ไหมคะ ฟังนะ เลิกหลอกตัวเองได้แล้ว ผู้ชายอ่ะที่เขารักคุณจริงอ่ะเขาจะไม่ทำให้คุณเจ็บ เขาจะไม่หายไปไหน เขาจะไม่ทำให้คุณต้องนั่งร้องไห้อยู่คนเดียว แล้วเขาจะไม่ทำให้คุณต้องเดาด้วยว่า วันนี้เขายังรักคุณอยู่หรือเปล่า เพราะคนที่เขารักเราเขาจะชัดเจนกับเรา ไม่ต้องรอให้คุณไปถาม ไม่ต้องรอให้คุณค้นหาคำตอบเอาเอง เขาจะไม่มีวันทำให้คุณได้รู้สึกว่าคุณต้องพยายาม บางทีไม่ได้ติดที่เขาหรอก คุณแค่ติดภาพเดิมๆ ความทรงจำเก่าๆ สิ่งที่มันเคยสวยงามที่มันเคยทำร่วมกันมันเป็นอดีตไปแล้ว เขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เลิกหลอกตัวเองว่าเขาจะเปลี่ยนไป เลิกหลอกตัวเองว่าเขาจะกลับมารักคุณ แต่เริ่มต้นสร้างตัวเอง เริ่มสร้างชีวิตใหม่ให้กับตัวเองได้แล้ว อย่ามอบชีวิตให้ใครมาทำร้ายมาหลอกหลอนคุณอีกต่อไปเลยค่ะ เพราะคนที่ทำร้ายคุณน่ะก็ไม่สมควรได้กลับมาอยู่ในชีวิตคุณอีกต่อไป ถ้าคุณยังติดภาพในนั้น และไม่รู้จะทำยังไง อยากเริ่มต้นใหม่ค่ะครู แต่หนูก็ไม่รู้จะไปยังไงเหมือนกัน ครูมีคอร์สลุกให้ไหวใจให้รอด ครูได้แกะทุกอย่างทุกกระบวนการอยู่ในนั้นหมด คุณจะพลิกฟื้นมาเป็นผู้หญิงที่ทรงพลัง ครูเมแกนเปลี่ยนมาเป็นผู้หญิงคนนี้จากคอร์สนี้ ครูอยากให้ทุกคนที่กำลังจะเริ่มต้นใหม่ แต่ไม่รู้จะทำยังไง ลองเปิดใจดูค่ะ เข้ามาเรียนรู้ด้วยกัน ครูเมแกนรอทุกคนอยู่นะคะ แล้วใครเจอความเจ็บช้ำแบบไหนบ้าง เรามาแชร์ความรู้สึกกันค่ะ เรามาร่วมปลดล็อกอดีตออกแบบปัจจุบันรังสรรค์อนาคต เพราะครูเมแกนเชื่อว่าทุกคนคู่ควรกับความรักที่ดีที่สุดค่ะ